สวัสดีครับ เคยรู้สึกเบื่อเบื่อความวุ่นวายในเมืองกันบ้างไหมครับ ถ้าใช่แล้วก็วันนี้เรามาหาทางหนีไปพักใจกับธรรมชาติกันดีกว่าครับ กับเรื่องราวของการตั้งแคมป์ในเมืองไทย บอกเลยว่าฟังจบแล้วอยากจะเก็บกระเป๋าออกไปเดี๋ยวนี้เลย คือมันเป็น feeling ที่หลายคนน่าจะเข้าใจดีใช่ไหมครับ ชีวิตในเมืองเนี่ยโอ้โห ทั้งเสียงดัง ทั้งวุ่นวาย บางทีมันก็เหนื่อยจนอยากจะกดปุ่มหายตัว ไปโผล่ที่ไหนสักที่ที่มันเงียบเงียบสงบสงบจริง ๆ แล้วพอรู้สึกแบบนั้นปุ๊บ เหมือนในใจมันก็มีเสียงเรียกเบาๆขึ้นมาเลยนะฮะ เสียงของธรรมชาตินี่แหละ ที่มันคอยกระซิบว่า ออกมาสิ ออกมาเจอต้นไม้ เจอสายน้ำมาสูดอากาศดีๆกันเถอะ อะไรประมาณนั้นเลย แล้วจะบอกว่าการตั้งแคมป์นี่แหละครับ คือคำตอบของเรื่องทั้งหมดเลย และวันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกซอกทุกมุม ทุกเรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับการแคมปิ้งในบ้านเรากันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย หลุดจากพันธนาการของเมืองใหญ่ คือต้องบอกว่าการไปแคมป์เนี่ย มันไม่ใช่แค่การไปเปลี่ยนที่นอนนะฮะ แต่มันคือการเดินทางที่พาเราเหมือนได้ปลดล็อกตัวเองจากความเครียด ความวุ่นวายในทุกๆวัน แล้วก็เริ่มต้นการผจญภัยเล็กๆ เพื่อฮีลใจตัวเองอย่างแท้จริงเลย โอเค ทริปสุดสัปดาห์ใกล้กรุงเทพสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือว่าไม่อยากขับรถไกลๆ แต่อยากจะออกไปชาร์จพลังช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ย บอกเลยว่ามีตัวเลือกเด็ดๆ เพียบเลยครับ เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้างที่แรกเลยนะครับลาโคลินที่สุพรรณบุรี อันนี้คือเหมาะมากสำหรับสายดูดาว คือบรรยากาศมันโรแมนติกสุดๆ แล้วราคาคือดีมาก คนละ100เดียวเอง แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายสะดวกสบาย ชอบแบบมีคาเฟ่เก๋ๆให้นั่งจิบกาแฟด้วย ก็ต้องพุ่งตัวไปที่นี่เลยแคมป์ไซคาเฟ่เขาใหญ่ อันนี้ก็จะอยู่ที่ 250 บาทต่อคนครับ และสุดท้ายสำหรับสายชิลที่แบบว่าอยากนั่งโง่ๆริมน้ำต้องที่นี่บ้านสวนงามสระบุรีเลยครับ บรรยากาศเป็นกันเองมากๆ ราคา 200 บาท เห็นไหมครับว่าแค่ใกล้ๆกรุงเทพก็มีให้เลือกครบทุกสไตล์ทุกงบเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ ยังมีอีก ถ้าเป็นสาย adventure หน่อย อยากมีกิจกรรมทำที่ณนนท์กาญจนบุรีเขามีล่องแพด้วยนะ หรือถ้าชอบแบบสงบสงบจริง ๆ ไปเลยครับ บ้านคุณยายนครนายกอยู่ใกล้น้ำตกเลย ตื่นมาตอนเช้ามีกาแฟฟรีให้จิบด้วย ฟินสุดๆ แล้วถ้าใครอยากอัปเกรดความสบายขึ้นมาอีกนิด อยากลอง glamping สวยๆ ที่จัมทราแคมปิ้งเนสนครปฐมก็น่าสนใจมากครับ ที่นี่เขาเป็นเหมือน boutique camp เลย มีอาหารเย็นอาหารเช้าให้ครบ คือไปแต่ตัวได้เลย เอาละครับ จากลานแคมป์เอกชนที่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเนี่ย ทีนี้เราลองขยับเข้าไปให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบแนบสนิทยิ่งขึ้นอีก step หนึ่ง กับการไปกางเต็นท์ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันบ้างครับ ทีนี้มันก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับ ระหว่างการไปกางเต็นท์ที่ลานเอกชนกับในอุทยาน คือถ้าเป็นลานเอกชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องความสะดวกสบาย มีคาเฟ่ มีห้องน้ำดีๆบางทีก็เป็น glamping ไปเลย ราคาก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แต่ถ้าเป็นในอุทยานแห่งชาติเนี่ย โอ้โห อันนี้คือจะได้ feel แบบดิบๆเลยครับ เรียบง่าย ใกล้ชิดสัตว์ป่าของจริง สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะเป็นแบบพื้นฐาน แต่ข้อดีคือราคาเป็นมิตรกับกระเป๋าตังค์มากๆ ก็ลองดูว่าเราเป็นสายไหนชอบแบบไหนมากกว่ากัน พอพูดถึงเขาใหญ่เนี่ยนะฮะจุดกางเต็นท์ไฮไลท์เลยก็คือที่ลานลำตะคองครับ นึกภาพตามนะครับเป็นสนามหญ้ากว้างๆ เขียวๆ อยู่ติดริมน้ำเลย บรรยากาศคือดีมาก แต่ที่มันพีคสุดๆ เลยก็คือ เราอาจจะได้เจอเพื่อนบ้านครับ คือมันเป็นเรื่องปกติมากที่จะเห็นกวางป่า เดินออกมากินหญ้าแบบใกล้ๆเลย หรือเงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็อาจจะเจอลิงเจอน้องชะนี เป็นโมเมนต์ที่แบบหาจากที่ไหนไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วถ้าใครกังวลว่า เอ๊ะจองยากหรือเปล่า บอกเลยว่าง่ายมากครับ คือแค่เข้าไปจองในเว็บของอุทยานล่วงหน้าได้ถึง 60 วันเลยนะ แล้วก็จ่ายค่าบริการต่างๆ ให้เรียบร้อย พอถึงวันก็แค่ไปเช็คอิน แล้วก็เดินเลือกทำเลทองที่ถูกใจได้เลย แต่มีทิปส์ให้นิดนึง คือพยายามไปให้ถึงก่อนพระอาทิตย์ตกสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็ดีครับ จะได้มีเวลากางเต็นท์แบบชิลๆไม่ต้องรีบร้อน
และมาดูเรื่องที่สำคัญที่สุด ค่าใช้จ่าย บอกเลยว่าเห็นตัวเลขแล้วอาจจะตกใจคือมันถูกมาก ค่ากางเต็นท์เนี่ยนะฮะ ผู้ใหญ่คนละ 30 บาทต่อคืนเท่านั้นเอง 30 บาท และถ้าใครไม่มีอุปกรณ์อะไรไปเลย ไม่ต้องห่วงครับ ที่นั่นมีให้เช่าหมดทุกอย่าง ตั้งแต่เต็นท์ถุงนอน แผ่นรองนอน ยันหมอน ราคาก็คือเบาๆ สบายๆ มากครับ
เอาละครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากป่าเขาที่เขาใหญ่กันบ้าง ทีนี้เราตีตั๋วลงใต้กันยาวๆเลยครับ ไปดูกันว่าการแคมปิ้งทางภาคใต้ของบ้านเราเนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆ รออยู่บ้าง เริ่มกันที่วิวบนภูเขากันเลย ลองหลับตาแล้วนึกภาพตามนะครับ ตื่นเช้ามาในเต็นท์รูดซิปเปิดประตูออกมาปุ๊บ สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือทะเลหมอกสีขาวโพลนกว้างแบบสุดลูกหูลูกตา ภาพแบบนี้หาได้ที่เขากลมแคมปิ้งที่นครศรีธรรมราชครับ เป็นวิวที่แบบต้องไปเห็นด้วยตาสักครั้งในชีวิตจริง ๆ
แล้วจากวิวภูเขาสูงเสียดฟ้า เราวาร์ปกันมาที่ริมทะเลกันบ้างครับ ที่แหลมกุ่มจังหวัดประจวบ ที่นี่คือสุดยอดมาก เพราะเราสามารถกางเต็นท์ได้แบบติดชายหาดจริง ๆ คือเปิดเต็นท์มาปุ๊บ เท้าแตะทราย เดินไม่กี่ก้าวก็ลงทะเลได้เลย โอ้โห นี่แหละคือความดีงามของภาคใต้ มีครบทั้งภูเขาทั้งทะเลจริง ๆ
ราคาหลักร้อยได้วิวหลักล้าน โอ้โหคำนี้คำเดียวคือจบเลยครับ มันเป็นรีวิวจริง ๆ จากคนไปที่ไปแคมป์ที่สงขลามา แล้วมันสรุปเสน่ห์ของการไปแคมปิ้งที่ภาคใต้ได้ดีที่สุดเลย คือจ่ายเงินน้อยมาก แต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ครับ ทริปตั้งแคมป์ครั้งแรก เอาละครับ หลังจากที่เราพาไปทัวร์มาหลายที่จนเกิดแรงบันดาลใจกันเต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลามาเตรียมตัวกันจริง ๆ จังๆแล้วครับสำหรับใครที่กำลังจะวางแผนไปแคมป์ครั้งแรก มาดูคำแนะนำกันเลย
โอเค มาดู checklist สำหรับมือใหม่กันหน่อยครับ ข้อแรกเลยนะฮะ จองล่วงหน้าสำคัญมาก โดยเฉพาะที่ฮิตๆหรือในอุทยานเนี่ยต้องรีบจองเลย ต่อมาก็คืออุปกรณ์ที่จำเป็นครับ พวกเต็นท์ถุงนอน แผ่นรองนอนต่างๆ ถ้าไม่มีก็ลองเช็คดูว่าที่นั่นมีให้เช่าหรือเปล่า แล้วก็เช็คสิ่งอำนวยความสะดวกให้ดีๆนะครับ ว่ามีไฟฟ้าไหม ห้องน้ำเป็นยังไง จะได้เตรียมตัวถูก ที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือ มารยาทในการตั้งแคมป์ครับ ช่วยกันรักษาความสะอาดไม่ทิ้งขยะ แล้วก็เคารพความสงบของเพื่อนบ้านเต็นท์ข้างๆ ด้วย และสุดท้าย ของจุกจิกแต่จำเป็น อย่าลืมพวกไฟฉาย power bank แล้วก็สเปรย์กันแมลงเด็ดขาดเลยนะฮะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของการตั้งแคมป์ในเมืองไทยที่เราเอามาฝากกันครับ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยจุดประกาย หรือว่าเป็นแรงผลักดันให้ใครหลาย ๆ คนอยากจะลองออกไปสัมผัสธรรมชาติกันมากขึ้นนะครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วทริปตั้งแคมป์ครั้งต่อไปจะไปที่ไหนกันดีครับ